สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนมาหาส่วนจากพี่น้องจ๋ามาค่ะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะเอาน้องแบมปรุงลุย ปรุงค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะเปิดเครื่องปรุงที่นะ มาค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ เตี๋ยวไก่มะระจ้ะ น้องแบมกิน แบมนั่งอยู่แก่นมันตายเลย ตกใจเบิด ห้ามมึงกองก่อน โอเค ลุยสิ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ น่าอร่อยไหมคะ มาแบบนักปรุงง่ายๆ มาช่วยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระน้องแบบน้องพี่น้องเด้อแซ่บๆจ้ะ น้องกันก็ น้องกันก็ ตักตาเพลงเหรอ น้ำกันก็ กลางไก่พี่น้อง <laughs> ใส่กลางเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ แซ่บไหมคะ เป่าเดี๋ยวเอาเลย นี่นะ เพื่อนเนี่ย นี่ค่ะ บัดนี้มากินไก่ กินในเมือง อำเภอ แซ่บแล้วจะบ่ปากบ่ติง แซ่บอยู่ เพิ่งกับคนมามักปากพี่น้องเอ้ย อยู่นำกันหน่อยนึงกับพี่กันเนี่ย นี่ฮะ 2 วิ บอกถึง FC นะเนาะ FC อัน มาคอมเมนต์ให้ว่า คือมาค้นแต่คนลาวมาอยู่เมืองไทยค่ะแก มาอยู่เฮ็ดพาสปอร์ตหยังมาน้องแบมเดามีพาสปอร์ตได้ค่ะเด้อมาถืกกฎหมายค่ะ มาฮอดแพรวาค่ะ ไปอันแจ้ง ตม.ค่ะที่จังหวัดค่ะหม่องอยู่ค่ะ เพื่อเพิ่นเขามาฟังนะ เขาไปจังหวัดค่ะไปขอไปแจ้งเพิ่นว่ามีต่างด้าวอยู่บ้านเลขที่นี้ แล้วก็ บอกเพิ่นมันก็บอกว่า แต่เพิ่นก็ออกบัตรสีขาวค่ะส่ำ 3 นิ้วเลยค่ะ ส่ำ 3 นิ้วยาว ประมาณคืบหนึ่งค่ะ ให้แจ้งว่าเพิ่นมีต่างด้าวอยู่บ้านเลขที่นี้ค่ะเพิ่นก็ออกให้ค่ะนะ แต่ว่าเขาออกก็แจ้งเพิ่นค่ะ ถ้างั้นเราก็ผิดกฎหมายแล้วค่ะเด้อ มาอยู่บ่ได้แจ้งผิดกฎหมายค่ะ ไอ้น้องแบมนั้นมีทุกอย่างค่ะทั้งพาสปอร์ตค่ะ น้องแบมไว้มาเฮ็ดงานค่ะ เอามาอยู่เป็นหมู่ค่ะ พ่อใหญ่เราบ่สบายค่ะเราป่วยค่ะ ไม่วีซ่าอะไรวะ วีซ่าท่องเที่ยวห้องแบม วีซ่าท่องเที่ยวค่ะ บัตรพาสปอร์ตท่องเที่ยวค่ะ ให้มันเที่ยวปั๊มออกปั๊มเข้าเอาค่ะ บัตรบ่ได้เสียเลยค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นให้ 2 เดือนมาค่ะ เพราะเราไม่ได้มาอยู่เป็นหมู่ค่ะ มันเป็นหมู่แพรวาค่ะ แล้วสิถามอีกว่า มาบัตรอะไรวะ ถามแพรวาบ่ได้ตอบค่ะ ขนเข้ามาคักเนาะ ขนคนลาวเข้ามาอยู่ไทย หลายคลิปเลย แพรวาบ่ตอบค่ะ รอบนี้ก็เลยมาตอบซะ แล้วก็เอาไปลงอันสตอรี่พร้อมค่ะ ขนเข้ามา แต่ว่าบ่ได้มาอยู่ผิดกฎหมายเด้อค่ะ แล้วก็บ่ได้ขนเข้ามาแบบอันขนมาทำงานค่ะ แต่ว่าขนเอาแต่ลูกแต่หลานแต่ของมาอยู่ค่ะ แต่ลูกแต่ของมาอยู่ค่ะ ของแพรวานี่ทะเบียนสมรสค่ะ ถ้าบ่ได้ฟังก็เข้ามาฟังค่ะ วีซ่าทะเบียนสมรสติดตามผัวค่ะ อยากฮู้ก็ได้บอกนะ เพื่อมันเป็นเอฟซีเก่า แพรวาก็บ่อยากตอบกันเนาะค่ะ เพราะหยัง มันมีแค่คอมเมนต์เดียวนะ บ่แม่นว่าสิมีหลายคอมเมนต์ มันหลายเทื่อหลายก็เลยเว้าซะ กินมะม่วงไหมนะ
น้ำอะไรไหมจ้า น้ำลำไยก็มี มีซาลาเปา มีมะม่วง มีโรตี มีข้าวเม่า เอาออกกำลัง
จ้า
ไปเด้อ
จ้า จ้า เว้าก็เว้าแล้วเนาะค่ะ ก็เข้ามาเบิ่งเด้อคลิปนี้เด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วเข้ามาฟังฮะ กดแล้ว นั่งหั่นแหละ เข้ามาฟังค่ะ เข้ามาฟังแล้วก็มาถาม ก็ถามส่ำนั้นนะคะ เข้ามาฟัง แพรวาเว้าให้ฟังแล้ว แพรวามาอยู่หยัง อยู่แบบใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นมาติดตามใหม่ แพรวาใส่พาสปอร์ตวีซ่าสามีไทยค่ะ นะคะ เอาน้องแบม คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งอ่ะ พอน้องแบมอ่ะ สวัสดีค่ะ เอาเดี๋ยวก่อน มือข้างก่อนจะถ่ายรูป